สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำนะคะ ยังจำพี่พรได้อยู่ไหมคะ พี่พรรักเด็กนะคะ ตอนนี้นะคะพี่พรมาอยู่ไหทองคำแล้วนะคะ สวยวันสวยคืนมากเลยนะคะ แล้วก็พี่พรยังเป็นพรีเซนเตอร์ของไหโกลด้วยนะคะครีมยกกระชับผิวหน้านะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ความสวยความงามนะคะ พี่พร เป็นพรีเซนเตอร์ที่เหมาะสมมากเลยนะคะ เพราะดูสิคะหน้าพี่พรตอนนี้นะคะ โอ้โห ยังกับสาวอายุ สามสิบ เลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟัง เอ่อ เคล็ดลับของพี่พรกันนะคะว่าพี่พรใช้อะไรยังไงถึงได้หน้าสวยอย่างนี้นะคะ
อยู่กับพี่พรนะคะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวอยากจะถามนิดนึงค่ะพี่พรได้ใช้ครีมตัวนี้บ้างไหมคะ
อันนี้เหรอคะพี่พรใช้ทุกวันเลยค่ะ หลังจากที่ใช้แล้วเนี่ยหน้าจะฉ่ำวาวเลยนะ เพราะว่าพี่พรแต่งหน้าทุกวัน ดูเนื้อสิคะ ดูเนื้อ ดูเนื้อค่ะ เห็นไหม ใช้จริงค่ะ ใช้ทุกวันแบบหน้าแบบนุ่มอ่ะ หน้านุ่ม หน้าเนียนขึ้นนะ แล้วก็เวลาที่แต่งหน้าเนี่ย มันจะติดดีมาก ติดทนมาก อันนี้ใช้ก่อนแต่งหน้าด้วยค่ะ ใช้ดีจริงๆค่ะ ขาวขึ้นค่ะ ขาวขึ้นใสขึ้น วาวขึ้นเนาะ อันนี้นะคะ ปกติแล้วพี่พรเป็นคนที่แพ้ง่ายเหมือนกันนะคะ ใช้อันไหนไม่ได้เลยนะคะ พอมาใช้ตัวนี้อะค่ะ หน้านี้ใช้ได้เลย ไม่แพ้แล้วก็ไม่คันด้วย เวลาที่เราใช้หน้าจะเนียนแล้วก็ฟูขึ้น ว้าว
เป็นยังไงบ้างคะ หน้าใสหน้าเด็กหน้าเด้งจริงๆเลยนะคะ ขอบพระคุณคลิปดีๆนะคะ จากไหโกลนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ